ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะสู่ช่อง Puifaii day นะคะและหรือว่าจะเป็นอย่างไรเกี่ยวว่าเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดอีกแล้วนะคะ ว่ามันมีเรื่องชิ้นไหนอันไหนบ้างแต่ว่าแต่สำคัญซึ่งนะคะทุกคนขอให้ด้วยนะปีหน้าหนูได้เรียนต่อมหาลัยแล้วค่ะแต่ว่าของขวัญวันเกิดจะเอาชิ้นไหนแต่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าถ้าคืนนี้วันเกิดหนูนะคะ จะได้เอาจะได้ไปเรียนต่อมหาลัยเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็เงินหนึ่งล้านนะคะอาจจะเป็นยังไงไปดูกันเลย วันเกิดหนูเอาเงินสักหนึ่งล้านบาทเงินสดหนึ่งล้านบาทนะคะ เอาไว้เอาไปเอาเอาไว้จ่ายค่าเทอมค่าเรียนมหาลัยพวกประมาณเนี้ยของขวัญชิ้นไหนก็คือเงินสดหนึ่งล้านแล้วก็จะเป็นหนึ่งจะเป็นหนึ่งพันห้าร้อยประมาณเนี้ยนะคะหนึ่งพันกับห้าร้อยซึ่ง ขอให้ตั้งใจเรียนว่า ของขวัญเอาเงินอย่างเดียวดีกว่าของไม่ต้องของเต็มบ้านแล้วแต่ว่ารู้สึกเป็นเรื่อง ว่า จะแบ่งอย่างไรแล้วก็พวกนั้นคือทุกคนแปลว่า แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ อายุเท่าไรแต่จำไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าอย่าทับอายุปิดท้ายก็ด้วยหลังเนาะ ขอแปลว่าวันนี้ไปวัดนี้ไปเที่ยวห้างฟิวเจอร์ส แล้วก็เกียร์ประมาณเนี้ย แต่ว่าทำไมไม่เก็บคุณให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าของขวัญเอาชิ้นไหนก็คือเพราะหนูเอาเงินสด กับเงินสดประมาณด้วยว่า น่าจะเอาของขวัญวันเกิดคือเอาอะไรดี แล้วก็จะเป็นชุดนักศึกษากระโปรงนักศึกษาประมาณเนี้ยไว้ซึ่งเป็นอย่างไรแน่นอน นะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคนในอากาศร้อนก็คือช่วงวันแม่แห่งชาตินะคะของเรานะคะแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอย่างไร แล้วจากว่า และวันแม่แห่งชาตินะคะ แต่ว่ามีความด้วยว่า จะทุ่มเทกับทุกคนเกี่ยวกับวันแม่เรื่องราวได้อย่างไร หรือว่ามันเป็นเรื่องราวแต่ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดและวันแม่แห่งชาติด้วยแต่ว่าซึ่งจะ ไว้ว่าท่านถนอมคือจะว่าวันแม่แห่งชาติไหนบ้างนะคะแต่ว่าจะได้จัดงานวันเกิดแล้วก็เอาเงินสดหนึ่งล้านเอาไปเก็บนู่นเก็บนี่ด้วยนะซึ่งว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติแล้ว แล้วว่ามันเป็นเรื่องทำบุญตักบาตรและที่วัดต่างจังหวัดแล้วก็ไปวัดจังหวัดไหนก็คือว่า อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแล้วก็อำเภอลำกับจังหวัดปทุมธานีประมาณเนี้ยคือเพราะว่าติดเข็มดอกมะลิด้วยว่าสัญลักษณ์ของคือทั้งว่าผู้หญิงและผู้ชายหลายคนก็ รักวันเกิดแล้วก็เอา จำไม่น่าสิแล้วช่วงวันพ่อก็ได้นะแต่ <laughs> น่าจะเอาวันเกิดช่วงวันพ่อมากกว่าวันพ่อก็ยังดีวันพ่อสำคัญมากด้วยว่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันพ่อด้วยเนาะ ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะคะแต่ว่าอันนี้คือดอกอะไรบ้างนะคะดูลองแกะดูก็แล้วกันแล้วหนูติดดอกมะลิไว้ด้วย นะคะเพราะว่าติดดอกมะลิด้วยนี่ก็คือดอกมะลิ ของวันแม่เลยเองนะดอกมะลิวันแม่ด้วย จับได้ไว้ว่าจะมีหลายดอกด้วยซื้อมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งกับปีหกสองซื้อมาแล้วซื้อที่ตอนโรงเรียนเก่าและโรงเรียนใหม่ซื้อมาแล้วด้วย ตัวละยี่สิบบาทนะคะซื้อที่โรงเรียนก็ซื้อได้เลยโรงเรียนก็สามารถละดอกมะลิชิ้นไหนดอกมะลิบ้านแล้ว ถ้าจากว่าดอกชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทซื้อได้มีดอกมะลิมีเยอะแยะเข็มกลัดดอกมะลิด้วยว่า ติดข้างไหนบ้างนะคะจะลองดูกันติดดอกข้างนี้ ตรงอะไรแล้วเพราะว่า ต่อไปก็สีเรียบร้อยค่ะแต่ว่าจะไปด้วยที่มีดอกมะลินะคะว่าเกี่ยวกับวันแม่ของเราแต่ว่ามีความรวยว่ารวยรวยรวยประมาณเนี้ยอ๋อแต่ว่าที่อะไรด้วยว่าจากงานวันแม่แห่งไหนก็ส่วนจำไม่ได้ว่า ก็คือ ขอให้ไม่ตั้งใจเรียนรู้ว่ามีอะไรเนี่ยวันนี้หนูใส่เสื้อสีฟ้านะคะวันนี้หนูใส่เสื้อสีฟ้านะคะเสื้อวันแม่เองเสื้อวันแม่นะคะเสื้อแล้วแต่ว่าเสื้อสีฟ้ามันสำคัญมากกว่าพอได้ดีสุดก็คือใส่ตัวไหนบ้างพรุ่งนี้หนูไปเรียนแล้วค่ะพรุ่งนี้ไปเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเรียนภาษาทบเรียนภาคพิเศษเรียนวันอาทิตย์เรียนวันเดียวคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพพรุ่งนี้หนูไปเรียนนะคะ เดี๋ยวใส่ชุดนักศึกษาใส่กระโปรงนักศึกษาเต็มตัวเลยซึ่งว่าอาจจะวันที่สำคัญนะคะแล้วต่อได้ด้วยว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะจ๊ะซึ่งจากงานวันแม่และพร้อมจากงานวันเกิดไปเลยแต่ว่าวันเกิดที่สิบสองสิงหาคมวันนี้ทุกๆคนขอให้ว่าปุ๊บเลยไปดู เพื่อนเองทางหมู่บ้านก็ไปเที่ยวกันหมดแล้วช่วงวันแม่ก็ไปเที่ยววันแม่ก็ไปเที่ยวกันหมดแล้วก็คือช่วงไปเที่ยวไปเที่ยวต่างๆพวกว่าไปเที่ยววัดและไปเที่ยวห้างประมาณเนี้ยคือว่าตุ๊กติ๊กปั๊บเลยนะคะจะว่า หนูจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทเอาไปจ่ายค่าเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้แล้วแต่ว่าความรู้ว่าเกี่ยวกับศาสตร์หรือว่าจริยธรรมก็คือมีสิ่งที่ได้เสมอเรื่องขอให้ว่าสังเกตแบบว่ามีความขอให้ถูกด้วยจ้ามีอะไรแล้วก็มีความที่บางอย่างแล้ว อ๋อตั้งใจว่ามันเป็นเรื่องเราคุยว่า ตั้งใจเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้และคณะไหนสาขาไหนและที่ไหนก็จะว่าโทษทานด้วยว่า ก็มีความด้วยว่าความประสบเล็กน้อยจากการยิ่งใหญ่และทำบุญแล้วก็จิตใจเราว่าไหว้พระแต่ว่าก้าวหน้าว้าแต่เนี้ยโอ้ลมแรงเลยวันนี้ลมแรง แดดร้อนก็ มีด้วยนะ จริงไหมจ๊ะ ซึ่งทางงานวันแม่นะคะตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมทุกคนทุกคนขอให้ว่า ปีนี้หนูอายุยี่สิบสองปีแล้วค่ะปีหน้าหนูจะใกล้อายุยี่สิบสามปีแล้วปีหน้าหนูเรียนต่อแล้วเรียนมหาลัยต่ออายุยี่สิบสามปีแล้วปีหนึ่งเรียนปีปีหกเศษนะคะ เพราะว่า ปิดท้ายกันด้วยนะคะว่าเกี่ยวกับวันแม่และวันเกิดพร้อมกันด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่สังเกตด้วยว่าจะอารมณ์เสีย เพราะว่าสงสัยมากเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องวันผู้คนผู้คนก็ว่ามีความหมายว่าวันนี้มีหมีแล้วมีสีแดงมีสีขาวค่ะนะคือบริสุทธิ์ด้วยมีสีขาวบริสุทธิ์ก็คือหมีขั้วโลกเพราะว่ามาแทนด้วยจะเป็นอะไรจ้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดและวันแม่แห่งชาตินะคะ แต่ว่าเรื่องราววันเกิดเอาเงินหนึ่งล้านบาทนะคะเพราะว่าแล้วก็ดอกมะลิ ด้วยนะคะว่าอีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับว่าหน้าผากกว้างแล้วเรื่องเพราะว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้ไปเดินทางกันในมหาลัยแล้วนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของกันด้วยจากในสุดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ กดทุกๆคนติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอให้โชคดีมีกันละกันนะคะ ว่าสุขสันต์วันแม่นะคะ และสุขสันต์วันเกิดแล้วแต่ว่า <laughs> ว่าว่าจีเขาด้วยจ้ะว่าเป็นยังไง อย่าลืมกดแชร์หรือ subscribe ขอตัวลาไปก่อนค่ะ